ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาก็มาหาแม่ไฝเลยนะคะ เอาอาหารให้แม่ไฝกิน เอ่อ รู้ไหมคะว่าแม่ไฝเขาไม่มีไข้แล้วนะคะ ตัวเขาไม่ร้อนแล้วค่ะ อุณหภูมิในร่างกายเขาปกติเลยนะคะ จับดูตัวเขาเมื่อเช้านี้นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ร่างกายเขาดีขึ้นนะคะ แล้วแถมยังกินอาหารเก่งมากด้วยนะคะ กินอาหารเปียกเช้าซองเย็นซองแล้วก็อาหารเม็ดอีกนะคะ แสดงว่าร่างกายเขาดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ไม่งั้นเขาก็คงจะกินอาหารไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะ เขาไม่อยากออกจากกรงเลยนะคะ แม่ไฝเชื่อไหม ถึงเปิดประตูกรงให้ก็ไม่เดินออกมา ก็เลยต้องให้เอาไว้ในนี้ เอาอาหารให้กินในกรงแล้วก็เอายาใส่เข้าไป ให้กินในอาหารก็เชื่อไหมคะ เขากินไปหมดเลย เขาเคี้ยวถูกเม็ดยาในอาหารเม็ดเล็กๆอ่ะ หนูก็นึกว่าเขาจะคายทิ้ง เขาเคี้ยวแล้วก็กลืนเข้าไปเลย เขาโกรธแม่ด้วยค่ะ เขาโกรธแม่ด้วย เพราะว่าแม่เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดขี้หูขี้ตาให้เขาแล้วเขาก็โกรธแม่นะคะ ดู <laughs> โกรธหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ แต่เดาเอานะคะ ว่าโกรธแม่หรือเปล่านะ เขาก็กินอิ่มแล้วเขาก็นอนค่ะ นอนหน้าตาก็ยังไม่สะอาดสะอ้านเท่าไหร่ แต่ดีกว่าเก่าเยอะนะคะ ดีกว่าเก่าเยอะมากนะคะ กินแล้วก็นอนนะคะ อันนี้นุกก็รีบทำ รีบเคลียร์นะคะ เคลียร์ เดี๋ยวเอาผ้ามาถู ถูที่พื้นที่เปียกให้เด็กๆ ตื่นขึ้นมาก็เป็นสภาพนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ ตกทุกวันเลย แล้วชอบตกกลางคืนนะคะ ไม่รู้จะได้ตัดหญ้าไหมนะคะ ถ้าสายๆแดดออกก็คงจะดีนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยก็เริ่มมีแดดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านุกทำคลิปเสียง อันนี้นุกถ่ายไว้เมื่อเช้านี้นะคะ ต้นไผ่เงินก็โดนน้ำฝนพอดีพอดีเลยนะคะ เด็กๆก็อยู่ในกรงนะคะ เมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ให้อะไร ยังไม่ได้ให้อาหารให้อะไร ก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะ ก็แต่เขาก็มีอาหารตลอดนะคะ เด็กอยู่ในกรงเขาไม่ได้หิวโหยนะคะ แม่น้ำใส <laughs> ชอบที่สูงไม่หลังคาก็อย่างเงี้ยค่ะ อยู่แบบนี้ จะไม่ให้อาหารเด็กจรนะคะ เด็กจรจะเรียกบัวขาวเข้าบ้านเขาก็ เขาก็ไม่เข้านะคะ เขาก็ไม่เข้า ยิ่งเรียกยิ่งเดินไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาชินแล้วค่ะ เขาก็อยู่ อยู่แบบนี้ค่ะ ไม่ไปไหน ถ้าแม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป เขาก็ เข้าบ้านมานอนเฝ้าบ้านไม่งั้นก็นอนอยู่ตรงประตูหน้าบ้าน จนกว่าแม่จะกลับมานะคะ ก็ดูแลบ้านให้แม่นะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปดูแมวอยู่ตรงในซอยที่นุกอยู่เนี่ยค่ะ วันนุกจะพาไป บ้านหลังบ้านหลังที่อยู่ตรงกลางซอยอ่ะ เขามีแมวนะคะเขามีแมวแล้วนุกเห็นแมวเขาออกมาเล่นวิ่งเล่นอยู่ตรงข้างบ้านเขาบ่อยมากนะคะ บ้านเขาจะติดถนนอ่าอยู่ในอยู่ในซอยนะคะซอยในหมู่บ้าน รถก็จอดตากแดดตากฝนนะคะต้องต้องต้องแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าไม่มีรถคันนี้นี่ นุกก็ไม่รู้จะไปไหนมาไหนให้อาหารเด็กๆยังไงนะคะแม่นาซื้อให้นุกนะคะรถคันนี้ประมาณปี ว่ามันจะสองปีแล้วนะคะต้องกราบขอบพระคุณแม่เสมอเลยค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะนุกก็มาจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลงมาถามว่ายายยายมีแมวกี่ตัวซึ่งจริงๆเขารู้จักนุกนุกก็รู้จักเขาได้เพราะว่านุกเคยอยู่หมู่บ้านนี้มาก่อนตอนเด็กๆเช่นกันนะคะ ก็มีแมวประมาณสิบนะคะแมวประมาณสิบ ยายก็เลี้ยงไปตามที่ยายเลี้ยงได้ก็ให้ข้าวสวยกับเศษอาหารให้เขากินแต่ว่า อันนี้นุกแบ่งอาหารมาให้นะคะจากที่บ้านแล้วก็ ถาดอาหารที่คุณยายหมอส่งมามันเยอะเยอะค่ะนุกก็เลยแบ่งให้อันนึงแล้วนุกก็เอาแม็กซิม่ามาให้สองถุงเนาะถุงละถุงละกิโลเนาะ เชื่อไหมคะแค่เปิดถุงออกมาน้องรีบวิ่งมาเลยแต่อีกอีกหลายตัวเขาไปหลบอยู่เขายังไม่กล้าออกมาเขากลัวนุกนะคะไม่ใช่แม่เขานะคะแมวตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่แม่เขาไปหลบอยู่แม่เขาดุมากแล้วก็ขู่เก่งขู่แม้กระทั่งเจ้าของนะคะ น้องไม่ได้ทำหมันกันนะคะเนี่ยค่ะ สงสารมากเลยนะคะดูชอบอาหารเม็ดมากดูสิคะ แม่เขาดุมากค่ะแม่ของตัวเล็กๆเนี่ยเขามีอยู่สามตัว
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเขาได้กินอาหารเดี๋ยวเขาก็ออกมากิน
อีกสองตัวจะเป็นตัวดำขาวแล้วก็ตัวดำนะคะ
โอ้ยชอบเหรอลูก โอ้ ยเก่งมากเล
ดูน้องก็ไม่สมบูรณ์แล้วค่ะน้องก็ผอมๆนะคะ
ย
แม่เขาจับไม่ได้เลยแต่ตัวนี้ไม่ใช่แม่เขานะคะตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวผู้ซึ่งไม่กลัวคนนะคะมีสองตัวเนี่ยที่ไม่กลัวนุกนะคะแล้วรีบวิ่งออกมากินแต่อีกประมาณหกตัวไปหลบอยู่นะคะ
ย่างไปย่างมาโอ้ยเมีย หาแนวกินบ่ อยู่หนทาง
ก็ได้แบ่งปันนะคะก็ได้แบ่งปันว่านุกเห็นบ่อยมากเวลานุกขี่รถออกไปหน้าปากซอยขี่เข้าขี่ออกรถรถมอเตอร์ไซค์
เลี้ยง จักสิว่าจั่งใดเนาะ ลูกน้อง ไว้ร้านอยู่
นุกเห็นตลอดเลยว่าอยู่ข้างอยู่ข้างรั้วบ้านบ้านก็ติดติดถนนเป็นถนนของหมู่บ้านอะ
บ่ซั้นก็ เป็นขี้เรื้อนเดะนี่
จะเอาอาหารที่ให้เขาก็วิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีวันนี้ประตูบ้านของของยายเปิดก็เลยจอดรถก็เลยเข้ามาถามแล้วก็นุกก็เห็นแมวด้วยนะคะนี่น้องเป็นเป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
กระดูกก็แน่นอนล่ะเนาะ
ก็ดีแล้วนะคะนุกก็แบ่งปันอาหารมาให้นะคะที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตานะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนุกไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ